สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดทับกระดานครับ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศ
วันนี้วันหวยออกนะครับ สวัสดีวันหวยออก
ที่วัดทับกระดานนะครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่าน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
วัดที่แม่พุ่มพวงดวงจันทร์อยู่นะครับ
ติดตามดูไปด้วยกันครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในวัดครับผม
นี่ครับบรรยากาศ
มาขอหวยแม่พุ่มพวงนะครับ วันนี้ แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับผม นี่ครับรูป รูปที่เขาตั้งไว้ใต้ร่มไทรครับผม บรรยากาศสวยๆครับตอนเช้าๆ นี่ครับบรรยากาศภายในวัด เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ว่าจะได้ตัวไหนวันนี้มากับ แม่ยายมากับแฟนแล้วก็ลูกสาวลูกชายครับผม นี่ครับมากับลูกชายครับ มากับแฟนแล้วก็ลูกสาว แล้วก็แม่ยายครับผม รูปถ่ายติดไว้เยอะแยะนะครับ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งครับผม เดี๋ยวเราจะไปไหว้แม่พุ่มพวงกันนะครับ ไปขอหวย ติดตามกันดูครับ มากับลูกสาวตัวเล็ก เพิ่งได้ขวบกว่าๆนะครับ นี่ครับน้องบิว รัชนก นี่พี่ออนิว วิศวะครับผม สองพี่น้องครับ ลุ้นไปชมไปด้วยกันครับผม นี่ครับจุด ที่ทำบุญ นี่ครับไหว้แม่พุ่มพวงดอกไม้หนึ่งดอกธูปหนึ่งดอกนะครับ ใครจะมาเที่ยวมาได้นะครับมาเที่ยวชมได้ที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ครับ ไหว้ด้วยดอกกุหลาบนะครับ เป็นวัดที่ดังนะครับ มีงานประจำปีทุกปีครับผม เราทำบุญไปครับ ทำบุญก่อน ก่อนจะเอาไอ้ธูปหนึ่งดอก แล้วก็ดอกไม้หนึ่งดอกครับ นี่ครับ แฟนแล้วก็ลูกสาวลูกชาย ไปไหว้ขอพรตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับกุหลาบกับธูปผมเอามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปขอหวยกันอีกสักครู่ครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ว่าได้ตัวไหนมั่ง ตอนนี้รอแฟนกับลูกๆอยู่ครับบรรยากาศลมเย็นตอนเช้าไปกันครับใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะได้จะโดน นี่ครับลงไปข้างล่างครับผมนี่ครับรูปปั้นแม่พุ่มพวงครับ หุ่นปั้นแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งเป็นวัดที่ดังนะครับวัดทับกระดาน นี่ครับสระ สระปลาบรรยากาศลมเย็นๆครับผม ก็มีคนเขามาขอหวยขออะไรนะครับเดี๋ยวรอเขาไหว้เสร็จเราจะเข้าไปไหว้ครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจุดธูปก่อนครับไหว้ด้วยธูปหนึ่งดอกครับผมไปกันครับ มาแล้วครับเดี๋ยวให้ลูกสาวล้วงก่อนนะครับ ล้วงไหครับผม
เก้าครับผม
เลขเก้านะครับ ตัวแรกครับผม ได้เลขเก้าครับ
เดี๋ยวก่อนเอานิ้วเดี๋ยวก่อนลูกจะดื้อจะสนไม่เอา
ล้วงอีกแล้วครับ ลูกที่สองได้เลขสี่ครับ
สี่ครับ
ลุ้นลูกที่สามจะได้ตัวไหน ได้เลขแปดครับผม น้องเบียวราชนก ได้เก้าสี่แปดครับ
มาดูพี่โอนิวมั่งครับ
เดี๋ยวมาลุ้นพี่อนิวครับผมทีนี้ ว่าจะล้วงได้ตัวไหนบ้าง
ไหนตัวไหน
ตัวแรกพี่อนิวเลขสี่ครับผม
สี่เดี๋ยว เอา
ลูกที่สอง ได้เลขห้าครับ เลขห้านะครับ
เอา
มาลุ้น ครั้งที่สามครับผม
ห้า
ครั้งที่สามได้เลขห้าอีกครับ ได้สี่ห้าห้าครับผม นี่ครับมาขอพรมาบนไว้ครับ บนไว้ถ้าถูกต้องมาแก้บนนะครับ นี่ครับผม แนะนำให้ซื้อ หวยรัฐบาลนะครับจะได้ไม่ผิดกฎหมายครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ